สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบั้งไฟ ของอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นการจุดบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีชื่อเสียงมาก นี่คือบริเวณที่เราจะไปกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูด้านในว่ามันจะเข้าถึงฐานที่เขาปล่อยจรวดเอ้ยปล่อยบั้งไฟหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมให้ดูตามถนนหนทางไปก่อนว่ารถมันเยอะแค่ไหน นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ใกล้จะห้าโมงเย็นก็มีรถทั้งเข้าและออกส่วนใหญ่จะออกแล้ว เริ่มจะกลับบ้านกลับช่องแล้วแต่ผมก็เลยจะไป <laughs> ดูดู เหมือนกับจะไม่ให้เข้าหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับเพราะเมื่อกี้ ผ่านมา ท่าน จราจรท่านบอกไม่ให้เข้าผมก็เลยไม่เข้าอีกด้านหนึ่งเพราะอีกด้านนู้นไม่น่าจะเข้าได้ มันเป็นวันเวย์ แต่เรามาเข้าอีกด้านหนึ่งเข้าทางด้านของ อำเภอ นะครับตอนนี้เขาเริ่มทยอยกลับกันเห็นไหมท่านผู้ชม เริ่มทยอยกลับกัน รถก็จะติดๆหน่อย เนี่ย เริ่มทยอยกลับมา เริ่มออกเขาเรียกว่าขับทยอยกลับมาบ้านกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ ต่างคนมาไกลกันมากมาจากร้อยเอ็ดมาจาก ศรีสะเกษมาจาก อุบลราชธานีอำนาจเจริญยโส บุรีรัมย์สุรินทร์ โอ้เยอะ นะครับดูดิเห็นไหมถนนทางรถกำลังทยอยออกกันมานะครับท่านผู้ชมครับ ทยอยออกมาก็เป็นสายเลยตอนเช้าเข้าก็เข้าเป็นสายแบบนี้แหละ ตอนนี้ออกก็ออกเป็นสาย ยาวเหยียด ไปเดี๋ยวผมดูพาไปดูข้างในอีกทีว่ามันจะมีที่จอดรถหรือว่าเข้าถึงหรือเปล่า นะครับท่านผู้ชมเข้าไม่ได้ครับรถเยอะเต็มไปหมดเลยฮะมีทั้งมนตรีขวางทางอยู่แล้วท่านผู้ชมดูนี่ ไปไหนไม่ได้เลย เนี่ยดูลานจอดรถก็ยังเต็ม เขายังกลับออกกันไม่หมด ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่กำลังกลับกันนะครับ เขากำลังเดินทางกลับทีนี้เราก็ขับย้อนไปไปไม่ได้ละ ดูรอบๆนอกพอ มันก็ถ่ายทำได้เพียงรอบๆนอกเลยท่านผู้ชมเอ้ย เข้าก็เข้าไม่ได้ ออกก็ออกยากเนี่ยครับดู ดูครับบั้งไฟที่เขายิงขึ้นไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมนู่น เห็นไหม มองก็ไม่เห็น โมน อ่ะ โอ้ยบางอันก็บางอันขึ้นไปนู่นแล้ว เอ๊ะมันขึ้นไปนี่แล้ว
ป้า ป้าไปท่าบาลีไก่อยู่บ่
ฮะ
ไปท่าบาลีไก่อยู่
ท่าวารีไม่รู้จักเลย ท่านผู้ชมดูที่เขาจุดฐานจุดบั้งไฟด้วยควันขโมงโฉงเฉงนะเข้าไม่ถึงฐานครับอยู่ไกลมาก มันมันรู้จะไปยังไงครับรถก็ติด เดี๋ยวก็จะเดินไปถามเจ้าหน้าที่อยู่ว่าจะเข้าทางไหนดี เนี่ยได้ยืนดูอยู่ไกลๆเนี่ยเครื่องดนตรีก็ดนตรีก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย ห่างประมาณสัก สองร้อยเมตรเนี่ยเสียงดังดีเลย มองไม่เห็นบั้งไฟเลย ท่านผู้ชม มืด โอ้โห ไปถึงไหน มองไม่เห็นเลย โอ้โห บางอันก็ม้วนซ้ายม้วนขวาม้วนหน้าม้วนหลังแทนที่มันจะขึ้นไปข้างบนมันก็ไปม้วนลงมาดูดิ ดูดิ ม้วนลงหายไปแล้วนู่นน่ะ เห็นไหม โน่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  หายไปแล้ว โอ้ ฐานจุดในควันยังเยอะดูเลยควันขโมงโฉงเฉงเลยสีขาวเนี่ยนี่นะครับ ท้องฟ้ามันจะได้ไม่ต้องร้อนเพราะมันมีเมฆไปบังมีมีพวกกลุ่มควันไปบังแสงอาทิตย์มันก็ทำให้ไม่ไม่ร้อนมาอีกลำละ บังหนึ่งละ บังไฟแสนมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม มองไม่เห็นเลย นู่นขึ้นไปสูงนู่นเลย มองไม่เห็นจริงๆ โอ้โห ถึงไหนนู่นเลย อันนี้มองไม่เห็นเลยในจอนี่มองไม่เห็นเลย ดูดิ มองไม่เห็นเลยในจอจอ โอ้โห ครับท่านผู้ชม ดูครับ ไปที่ฐานไม่ได้ครับรถติดยาวเหยียดเข้าไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ต้องอยู่รอบนอกอย่างเดียวนี่ครับ ถ่ายได้แค่แค่นี้แหละ เข้าไม่ถึงฐาน รถเขาก็ต้องทยอยออกกันแล้วมันติดยาวเหยียดเขาบอกเข้าห้ามเข้า ให้ออกได้อย่างเดียวโอ้โห ผมก็เลยเข้าไม่ได้ งั้นเราก็มาดูอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน โอ้ดู เกบังไฟล้านจุดขึ้นไปแล้วดูนะครับควันขโมงโฉงเฉง ขึ้นไป อ๋อ รอ บั้งต่อไป ตอนนี้ก็ปล่อยบั้งไฟแสนออกมาอีกอีกบ้างแล้วครับท่านผู้ชมครับ กำลังจุดครับกำลังจะทะยานขึ้นมา กำลังจะเร็วนู้นไปแล้วครับท่านผู้ชม ทะยานขึ้นไปแล้วนู่น เห็นไหม ผมมองไม่เห็นเลย ถ้าในทีวีไอ้ในโทรศัพท์มองไม่เห็นนู่น บนยอดไปนู่นแล้วนู่นนู่น พุ่งไปทางนู้นแล้ว นู่นตามสายไฟไปนู่นน่ะ เห็นไหมโค้งลงไปนู่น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  เห็นท่านผู้ชมเห็นไหม นู่น เห็นไหมโค้งไปนู่น นี่บั้งบั้งไฟแสนท่านผู้ชม นู่นดิ่งหัวลงไปไหนวะเนี่ย พอรถรถวิ่งผ่าน ติดยอดไม้ไปแล้วนู่นยังไปอีกยังมีอีกยังมีอีกยังเห็นยังเห็นนู่นไกลๆท่านผู้ชมเห็นไหม นู่น ติดยอดไม้โอ้โหบั้งไฟแสนครับท่านผู้ชม ดูดูที่ฐาน นู่นควันขโมงชงเฉงไงเห็นไหม ที่ฐาน อันนี้ผมถ่ายไกลๆนะท่านผู้ชม มันเข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะเขาไม่ให้เข้า รถมันติด มันเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยิ่งใหญ่สุดในภาคอีสานนี้ ดูครับ คลิปนี้เราก็ได้ดูแต่ไกลๆครับเข้าใกล้ๆไม่ได้ หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้ น่าจะเคยได้ยิน การจุดบั้งไฟของภาคอีสานเรา นี่ครับที่พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำข้างในได้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ